หอการค้ารองประธานแล้วก็กรรมการแต่พี่น้องชาว นะทั้งสงขลาอาจจะมีหาดใหญ่มีสามจังหวัดภาคใต้ครับก็เป็น รู้สึก ภูมิใจที่ได้มานะครับเพราะว่าผมก็มาบ่อย นะครับ หลายปีก่อนผมสองสามปีก่อนผมเพิ่งมาพูดที่ โซฟีเทลของเซ็นทรัลครับ วันนี้มาอ่านเจอบุตรก็ตกใจเลยว่าปั้นดินให้เป็นดาวนะครับจริงๆแล้วไม่ได้เป็นดินไม่ได้เป็นดาวนะฮะถึงแม้จะเป็นดาววันนี้ก็กลับมาเป็นดินอีกแล้วนะครับก็รู้ทราบแล้วฮะผมลาออกจาก oishi แล้วนะครับงั้นถ้าจะเป็น ดาววันนี้ก็เป็นดินนะครับจริงๆวันนี้อยากเปรียบเทียบให้ฟังว่าชีวิตจริงๆของเราเนี่ย มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไร ชีวิตของเราเนี่ยไม่มีใคร เก่งกว่าใคร ใครดีกว่าใครโดยเฉพาะตัวผมเองต้นทุนข้างถนนที่ไหนก็มี นะครับผมจบแค่ม สาม นะครับคนที่จบม สาม ผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้ มองไปที่ไหนก็มี ในนี้หลายๆคนที่น้องเห็นที่ผมที่ผมเห็นอยู่นี่ผมเชื่อว่าอย่างน้อยก็จบปริญญาตรีหรือบางคนยังเรียนอยู่เท่านั้นเอง เดี๋ยวบางคนก็เรียนปริญญาโทปริญญาเอกด้วยซ้ำไป ก่อนอื่นผมอยากจะพูดถึง ในหลายปีก่อนผมเคยมาที่นี่แล้ว ผมติดค้างผู้หญิงคนหนึ่งเป็นนักศึกษาปริญญาโท ไม่รู้ว่าวันนี้มาอยู่ที่นี่ด้วยหรือเปล่า พอดีผมครั้งที่แล้วผมมาพูดเรื่อง ทำดีไม่ได้ดี รับได้ไหม ก็น้องคนนั้นก็บอกว่ารับไม่ได้ ทำดีไม่ได้ดี รับไม่ได้แล้วทำชั่วได้ดีน้องก็บอกยิ่งรับไม่ได้ใหญ่เลย นะครับแล้วผมบอกว่า ทำเยอะได้น้อยเขาก็บอกรับไม่ได้ แล้วทำน้อยได้เยอะน้องก็ยิ่งบอกก็รับไม่ได้สรุปที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยแต่ข้อหนึ่ง นะครับแต่ผมก็บอกเขาว่าจริงๆแล้วน้อง ต้องรับได้ ทำไมรู้ไหมทำไมต้องรับได้ ถ้าเราทำดีแล้วไม่ได้ดีแล้วเราบอกว่ารับไม่ได้ ไหนนั่นหมายถึงว่าเราต้องทำชั่วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นคุณก็ทำไปสิ แล้วคุณก็ได้ดีเหมือนกับเขา ทำชั่วได้ดีมีไหมมีจริงๆนะครับ แต่ว่าว่ามันจะมั่นคงเหรอ หรือว่าเขาถึงได้แล้วเขาได้ดีหรือเขาได้ตังค์ เขาภูมิใจเหรอ หรือเขาภูมิใจก็เรื่องของมัน แต่ถ้าเราทำดีไม่ได้ดีทำไปเรื่อยๆสักวันเราก็ได้ดี ถ้าวันที่เราได้ดีเนี่ยเราจะภูมิใจมากๆเลยเพราะว่าเราทำมาด้วยตนเองเราทำดีแล้วเราก็ได้ดีแล้วทำดีได้ดีเนี่ยจะตกน้ำไม่ไหลจะตกไฟไม่ไหม้ น้องคนนั้นก็บอกโอ้ย เขารับไม่ได้ทุกอย่างเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่าเขาบอกว่าเขาผิดหวังมากกับตัวผมมากๆนะ ไม่รู้วันนี้จะมีอีกหรือเปล่า นะเพราะว่าเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอ่านหนังสือของผมด้วยนะเขาติดตามประวัติชีวิตของผมเขาติดตามประวัติของ ธานินซีพีเขาไปติดตามประวัติของ เอ่อคุณวันชัยจีราธิวัฒน์เขาติดตามของ เอ่อสุภลักษณ์อัมพุทธเขาอ่านหนังสือของผู้ที่ประสบความสำเร็จหลายต่อหลายคนกระทั่ง ผู้ที่ประสบความสำเร็จต่างประเทศด้วยซ้ำไป แต่เขาบอกว่าเขาอ่านทุกอย่างแล้วเขาทำมาตลอดทุกอย่างเลยไม่เห็นเขาประสบความสำเร็จเลย ปัญหาเขาเกิดอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็พูดกับผมรู้สึกซีเรียสมากที่เขาทำไม่ทำตามแล้วไม่สำเร็จวันนี้ได้อุตส่าห์มาเจอคุณตันนะตัวเป็นๆน่ะอยากได้คำตอบกับคุณตันบอกแต่ละอย่างเนี่ยเขารู้สึกรับไม่ได้เลย งั้นเขาไม่ยอม แล้วทำยังไงล่ะครับไม่ยอมก็คือไม่ให้ผมกลับ ก็คุยกับผมอยู่นั่นแหละจนไปถึงสนามบิน นะครับผมก็ยังให้คำตอบเขาไม่ได้ผมก็บอกน้องน้องอะทำตามเลียนแบบคนอื่นล่ะแล้วน้องอะเลียนแบบนั้นแค่ไหนอะเขาบอกหนูนะประหยัดแล้วขยันแล้วเก็บตังค์แล้วใช่ไหมทั้งหมดไม่เห็นทำเหมือนคุณตันทำเหมือนคุณธานินทำเหมือนคุณวันใจไม่เห็นประสบความสำเร็จเลยแล้วน้องทำมานานแค่ไหนสามปีครับ สามปีครับ คุณตันทำงานอย่างเดียวห้าปีทำธุรกิจที่ชลบุรีสิบปีเป็นหนี้ร้อยล้าน ผมจะหมดหนี้นี่กว่าจะมาทำที่กรุงเทพอีกสิบปี นะครับแล้วถึงจะมาทำ oishi ทำ oishi จริงๆแล้วกว่าจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ ก็หลายปีจริงๆแล้วผมทำไปแล้วยี่สิบห้าปี ถึงจะถึงว่าไม่ได้บอกรวยนะไม่มีหนี้ครับก่อนหน้านี้มีหนี้มาตลอดเลย ปีสี่สิบแต่คนตันยังเป็นหนี้ร้อยกว่าล้านเลย น้องคนนั้นบอกทำสามปีอะไม่เห็นจะรวยเลย อย่ารวยเร็วเหลือเกิน มีไหมคนที่ทำสามปีรวยมีนะครับคนหาดใหญ่รวยหลายคนเลยครับเล่นหุ้นครับ เซียนหุ้นเยอะหาดใหญ่ นะแป๊บเดียวก็รวยตอนหุ้นขึ้นนี่นะคุณซื้อเข้าไปเลยแล้วคุณเล่นหุ้นแล้วคุณทำธุรกิจไม่เป็นละ ใช่ไหมเพราะวันนั้นได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็ทำได้แต่ตอนหุ้นตกปุ๊บคุณก็เจ๊งอีกแล้ว นะครับแล้วสุดท้ายบอกว่าคุณทำทำมาหลายปีส่วนใหญ่แล้วคุณเจ๊ง นะครับน้องคุณบอกว่าทำสามปีอ่ะไม่เห็นรวยไม่เห็นได้ประสบความสำเร็จเหมือนกับคุณตันหรือเมื่อคนอื่นเลย รู้สึก ผมก็ค้างใจเขาว่าเอ๊ะอธิบายยังไงเขาก็ไม่เข้าใจว่าผมควรจะมีวันนี้อ่ะเมื่อปีสี่สิบยังเป็นหนี้อยู่เลย เป็นร้อยล้านผมเพิ่งมาได้ดีนะหรือว่าได้ใช้หนี้หมดตอนเข้าหลักทรัพย์ วันนี้ผมคงไม่พูดเรื่องเข้าหลักทรัพย์หรอกพวกเราก็เป็นคนที่มีความรู้เรื่องหลักทรัพย์เยอะมาก ผมกลับไป ผ่านไปสองสามปีผมมาสองสามครั้ง ผมอยากเจอน้องคนนี้มากๆวันนั้นเสียดายที่คุยกับเขาแล้วแบบ คุยจนเครียดอ่ะก็ไม่ได้ขอ ไม่ได้ขอเบอร์โทรศัพท์ไว้ แล้วผมก็หวังว่าเขาจะโทรมาหาผมเขาก็ไม่ได้โทรมา จริงๆถ้าเกิดเขาอยู่ที่นี่หรือเขาไม่อยู่วันหนึ่งผมจะลงหนังสือพิมพ์ตามหาเขา นะเขาชื่ออะไรผมจำไม่ได้แต่ถ้ามาเพราะผมจำหน้าได้เลยเพราะว่าเขาโกรธผมมาก ผมก็เลย หาคำตอบให้เขาได้แล้ว คือวันนั้นผมตอบไม่ถูกผมบอกน้องใจเย็นๆนะคนเราทำความสำเร็จเนี่ยมันมีขั้นตอนในความสำเร็จนะมันไม่มีความสำเร็จหล่นจากฟ้าเราไปเดินแล้วก็หยิบได้หรอกเราก็ต้องเริ่มจากเล็กๆเริ่มจากง่ายๆแล้วค่อยเดินไปเดินไปนะครับเงินมันหายากนะครับเงินบาทแรกเงินแสนแรกเงินล้านแรกหายากแต่ถ้าเรามีเงินเป็นล้านหลายๆล้านแล้วเราเข้าใจเรื่องหาเงินเรามีความรู้เรามีประสบการณ์แล้วเรามีแบรนด์เรามีเงินหาเงินให้เราแล้วเงินหาไม่ยากแต่เขาไม่เข้าใจแต่วันนี้ผมนึกออกแล้วผมจะบอกเขาอะไร ผมอยากจะบอกเขารูปรูปหนึ่งถ้าพวกเราถ้ามีใครพูดถึง เราช่วยบอกเราเลยว่ามีรูปรูปหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเขา มีสัตว์ชนิดหนึ่งในอดีตหลายล้านปีมันมีอยู่ในโลกเราจริงๆแต่ว่าวันนี้มันสูญพันธุ์ไปนานแล้วล่ะมันมันมันสูญพันธุ์ไปหลาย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 ร้อยปีแล้วแต่หลายล้านปีก่อนมีสัตว์ชนิดนี้ผมเรียกมันห้าไม่เหมือน นะห้าไม่เหมือนหมายถึงอะไรเขามีเขาเป็น กระทิง มีมีมีเขาเป็นกระทิงแต่ต่อสู้ไม่ได้ครับกระทิงมีเขาเคยเป็นอาวุธสุดยอดของกระทิงแล้วแต่เขาก็เหมือนมีกระทิงไงเขาก็ไม่มีเขาเหมือนกระทิงเลยแต่ต่อสู้ไม่ได้ครับ เขามีหน้าเหมือน นกฮูก รู้ไหมว่านกฮูกเนี่ย ความสามารถพิเศษคือเขากลางคืนเขามองเห็นเรามองไม่เห็นเขามองเห็นเขามองเห็นนะ อย่างอื่นมีเขาสามารถหากินกลางคืนได้แต่นี่เขาก็มีเหมือนหน้าเหมือนนกฮูกเลยแต่มองกลางคืนไม่เห็น เขามีหลังเหมือนอูฐ พวกเราเคยเห็นอูฐใช่ไหมฮะอูฐที่ข้างหลังมันโค้งไปโค้งมาเนี่ย อูฐที่มีความสามารถพิเศษเคยเดินในทะเลทรายเนี่ยโหมีความอดทนมากเลย แล้วแบกน้ำหนักได้เยอะแต่เขามีหลังเหมือนอูฐ แต่ไม่มีความอดทนเลย แบกน้ำหนักไม่ได้เลย เขามีขา ขาเหมือน เหมือนม้า ม้ามีสิม้ามีความสามารถพิเศษคือวิ่งเร็ว วิ่งได้ไกล แต่เขามีขาเหมือนแต่ม้าอย่างเดียวแต่วิ่งไม่ได้ครับไม่มีแรงเดินขาอ่อน เขาอ่อน เขามีหางเหมือนวัว แต่วัวหางเขาเอาไปทำอะไรรู้ไหมครับพวกเราอยู่ใต้มีวัวไหมเนี่ย นะ อ่าปราบแมลงแต่มันมีหางไม่ปราบแมลงปกติ วัวนี่เอาไว้ปัดแมลงแล้วเวลาเรามากินนี่เขาว่าทำซุปหางวัวอร่อยมาก ไอ้ไอ้ตัวนี้มัน มันทำซุปหางวัวหมาไม่แดกด้วย ก็ไม่อร่อยอีกนะฮะ ผมเลยเรียกมันห้าไม่เหมือนคือมันไม่เหมือนสักอย่างอ่ะ ก็มาบอกน้องคนนั้นว่าน้อง น้องเราไปเรียนแบบคนอื่นอ่ะ จะเลิกตัวเองเลย คือคุณเรียนเหมือนกับเขาทุกอย่างแต่คุณทำไม่ได้อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งของเขาเลย คุณทำจนตัวเองหาความจุดเด่นของตัวเองไม่ได้เลย จนไม่รู้ว่าคุณจะเป็นอะไร ผมมี Facebook นะไม่รู้ใครในนี้มีใครเข้าไปใน Facebook ผมบ้างไหมยกมือขึ้น มีคนเดียวสองสามอ่านยัง เอ่อเมื่อวานนี้รู้สึกเมื่อวานหรือหรือก่อนวันนี้ผมเข้าไปเรื่อง ลายเซ็นของคุณอ่านหรือยังอ่าผมอนุญาตเข้าไปอีกครั้งหนึ่งคือผมมี Facebook อยู่นะครับผมก็เอาความรู้พวกนี้เขียนเข้าไปใน Facebook ผมก็เขียนอีกเรื่องหนึ่งผมเรียกว่าลายเซ็นของคุณ จริงๆลายเซ็นของคุณผมจะมามาพูดถึงพอดีผมเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์บอกว่ามีหมามีแมวอยู่ที่บ้านด้วย ถ้าเราสังเกตให้แมวให้ดีๆว่าแมวกับหมาเนี่ยมีชีวิตที่มัน มันมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่มันก็อยู่คู่กับชีวิตมนุษย์มาหลายพันปีเลย แสดงว่าถึงแม้มันจะแตกต่างกันแต่มันสามารถอยู่คู่กับเราได้มันอยู่ด้วยกันแล้วมันสามารถอยู่รอดได้ ถ้าหมานี่เวลาไปที่ไหนเนี่ยถ้าสมมติเราหมาไปสมมติเราเราเราเลี้ยงหมาแล้วเรามาหมาไปที่เดิม หรือมีของใหม่หรือที่ใหม่โดยเฉพาะเราวางหมาลงไปเพราะสิ่งที่หมาทำอะไรนะไปถึงปุ๊บก็ ฉี่ทีหนึ่ง แล้วก็เดินมาตรงนี้ก็ฉี่อีกที่หนึ่งเขาจะฉี่ไปหลายที่เลย เขากำลังแสดงอาณาจักรว่ากูอยู่ที่นี่อันนี้คืออาณาจักรของผม กลับกันนะครับถ้าคุณเลี้ยงแมวนะครับ แมวไปอยู่ที่ไหนป๊บนะเขาจะแอบซ่อนซ่อนไปหลบไปอยู่ข้างหลัง ไปแอบฉี่ไว้ แล้วก็ไม่พอแล้วขาหลังกบอีกเขาจะไม่มีให้ใครรู้เลยว่าเขาอยู่ที่ไหนเขามีสัญชาตญาณในการหลบซ่อนตัวเอง แต่ทั้งหมาและแมวอ่ะมันมีคุณสมบัติแตกต่างโดยสิ้นเชิงเลยแต่มันก็สามารถอยู่กับโลกนี้ได้มันไม่ได้สูญพันธุ์เหมือนหมาไอตัวเมื่อกี้ไอห้าไม่เหมือนเนี่ยนะคือมัน มันไม่เหมือนแต่อย่างใจที่หมากับแมวมันมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ ผมก็เลยเปรียบเทียบว่าสมมุติเราบอกว่าร้อยหนึ่งมันเคยหนึ่งบวกเก้าสิบเก้ามันมีหลายวิธีนี้ให้ถึงร้อยอ่ะห้าสิบห้าสิบก็บวกแล้วก็ถึงร้อยยี่สิบบวกไปสิบก็ร้อยสิบคูณสิบก็เคยร้อย ผมก็เลยบอกว่าเปรียบเทียบเหมือนลาย